โอเคครับวันนี้เราจะมา สอนวิธีเกี่ยวกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Lazer4 นะครับผม อันดับแรกให้เราพอตัวเครื่องวางในลักษณะนี้นะครับอันดับแรกให้เราพลิกตัวเครื่องอย่างนี้ก่อนนะครับ ครับผมให้เราสังเกตตรงนี้ครับจะมี น็อต4ตัวเนี่ย1 2 3 4ตรงนี้ครับเป็นตัวแกนแบตเตอรี่ทั้งหมดให้เราทำการ หาตัวไขควงครับ เป็นหัวแฉกเนี่ยครับผม ทำการมาไขมันออกแต่ในที่นี้ผมใช้เป็นปืนสว่านนะครับในการขันออก โอเคครับพอเราขันออกเสร็จใช่ไหมฮะเราก็ดึงใช้เป็นมืองัดตรงนี้ขึ้นมาครับ งัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีแจ็คนะครับผมที่เป็นตัวเชื่อมต่อกับตัว robot นะครับให้เราครับใช้มือกดตรงนี้ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ ให้เราใช้มือกดเพื่อดึงขึ้นมานะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับผมเราก็ได้ตัว แบตเตอรี่ตัวเก่ามานะครับผมแล้วก็ให้เราทำการเอาแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่เตรียมมานะครับนำมาใส่จุดกับที่เดิมตรงนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมครับเรา ตัวแจ็คนี้นะครับผมมาเสียบเข้าจุดเดิมที่เป็นจุดเชื่อมต่อของตัว robot ตรงนี้ แล้วก็ ทำการเชื่อมต่อระหว่างแบตเตอรี่กับตัว robot นะครับ แล้วกดลงไป โอเคลองทดสอบดูดึงเบาๆ โอเคครับ เพื่อเป็นการทดสอบการเชื่อมต่อ แล้วค่อยๆใส่แบตจากลงไปนะครับ ระวังเรื่องสายด้วยนะครับตรงนี้ โอเคพอเรา ทำการใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานำตัวน็อตเมื่อกี้นะครับที่เราขันออกครับมาใส่ตามช่องนะฮะตรงนี้ ทั้ง4ตัวนะครับ แล้วค่อยขันกลับไปที่เดิมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้อควรแนะนำนะครับผมหลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับก็คือว่าเรานะครับควรชาร์จตัว robot นะครับผม ให้จนกว่าแบตเตอรี่จะเต็มนะครับให้ดีก็ประมาณสัก4 ชั่วโมงได้นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ